สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ ปกติครับคุยกับอดิศรตรงไปตรงมา วันนี้เตรียมตัวขับรถจะไปซื้อกับข้าวนอกบ้านหุงข้าวรอไว้ทานนะครับตอนเช้านี้ เป็นวันอาทิตย์ สภาพการดำรงชีวิตก็กักตัวอยู่ที่บ้านครับ ใส่หน้ากากอนามัย ก็กินร้อนช้อนกลางล้างมือ อย่างเคร่งครัดครับ เพื่อต้องการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ด้วยตัวของตัวเอง เชื่อมั่นในการรักษาพยาบาลของบุคลากรทางการแพทย์ เชื่อมั่นทุกฝ่ายนะครับความสำเร็จจะเกิดขึ้น แต่ภายใต้มีพรกฉุกเฉินในปัจจุบันนี้ แม่ปัญหาเรื่องไข่ราคาแพง ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ หน้ากากอนามัยหายากก็ไม่ควรเกิดขึ้น พรกฉุกเฉินที่ท่านได้ใช้มาเนี่ย ท่านมีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดิน ใครกักตุน ใครค้าขายไข่ไก่ขึ้นราคา ใครกักตุนหน้ากาก อย่างนี้ ท่านใช้อำนาจเด็ดขาดลงโทษไปเลยครับ ในขณะที่ประชาชนมีความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส พ่อค้าบางคน ก็ฉวยโอกาส กักตุนขึ้นราคาไข่ไก่อย่างนี้ครับ ไข่ไก่ประเทศของเรานี่ วันวันหนึ่งผลิตได้สี่สิบเอ็ดล้านฟอง วันหนึ่งนะครับผลิตได้สี่สิบเอ็ดล้านฟอง กินอยู่ กินภายในประเทศประชาชนคนไทยกินภายในประเทศสามสิบเก้าล้านฟอง นอกจากนั้นก็ส่งออกไปต่างประเทศครับ สี่สิบเอ็ดล้านฟองนะสถิติกำหนดไว้อย่างนั้น กินอยู่สามสิบเก้าล้าน มันจะขาดตลาดไม่ได้ครับมันจะแพงไม่ได้หรอก ก็ขอให้สอช <coughs> ท่านประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละ พลเอกอะไรที่ผมจำชื่อไม่ได้ที่บอกว่าสนามมวยลุมพินีเป็นเรื่องอดีต พลเอกพรพิพัฒน์ เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุด ใช้อำนาจของท่านครับแต่อย่าไปกลั่นแกล้ง อย่าไปกลั่นแกล้งนะครับอย่าไปกลั่นแกล้งพ่อค้าของเขาเดี๋ยวนี้เขาก็จะตายอยู่แล้ว ก่อนหน้าที่จะมีโควิด สิบเก้า ผมพูดอยู่เสมอว่า เศรษฐกิจของประเทศไทยมันดิ่งเหวจริงๆมาเจอโควิดแหม สะบักสะบอมไปไม่ได้สุดเลยแหละครับ เศรษฐกิจไทยดิ่งลงเหวเลย เลยทำให้ นายสมคิดจตุศรีพิทักษ์เออ นายสมคิดรองนายกรัฐมนตรีครับ จตุศรีของเรานี่แหละ มีความคิด บอกว่าจะกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ แล้วออกข่าวว่า ไอ เอ็ม เอฟ ยินดีจะช่วยเหลือเราซะด้วย แหม พูดไปนี่ครับ ไม่ใช่ว่าประชาชนไม่จะตระหนกตกใจนะ การกู้เงินก็ทำให้ประเทศชาติเอาไปประเทศชาติไปจำนองไปจำนำแล้วครับ การกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ กู้มาฟรีที่ไหนล่ะครับดอกเบี้ยก็สูง กรณีจะขอความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ ประเทศนั้นจะต้องมีเศรษฐกิจที่ถดถอยไปไม่ได้ เข้าสู่ภาวะที่จะล้มละลายครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยไม่มีเงินสำรองระหว่างประเทศแล้วครับเงินสำรองระหว่างประเทศไม่มี แต่ขณะนี้ครับ ประเทศไทยของเราไม่ถึงสภาพการที่แย่ถึงขนาดนั้น เงินกองทุนสำรองระหว่างประเทศมีอยู่ถึง สองจุดหนึ่งเก้าเก้า ล้าน สองจุดหนึ่งเก้าเก้า แสน ล้านนะครับ ยู เอส ดอลลาร์ สองหนึ่ง สองจุดหนึ่งเก้าเก้า แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ครับเป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ก็แสดงว่ามีเงินกองทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ไม่จำเป็นต้องไปกู้เงินก็ได้ครับสมคิดครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องไปกู้เงินก็ได้ งัดแงะเอางบประมาณที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยอันไหนไม่จำเป็นเอาออกมา ชะลออย่าเพิ่งไปซื้อยุทโธปกรณ์เรือดำน้ำหรือรถถังหรืออะไรต่างๆ ชะลอไว้ มันไม่เกิดสงครามกันง่ายๆหรอกครับ เอาพวกนี้ครับเงินทองเรามีอย่าเอาประเทศไปผูกมัด บอกว่าสถานการณ์เหมือนปี สี่สิบ มันไม่ใช่ครับแต่มันแย่กว่าปี สี่สิบ ก็ใช่อยู่แต่ว่าสถานการณ์ทางการเงินการคลังของเรายังดีอยู่ดังที่ผมกราบเรียน คิดใหม่นะสมคิดนะคิดใหม่ คิดได้แต่ว่าจะกู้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 อย่างนี้เอาผู้ใหญ่บ้านไปเป็นก็ได้แล้วครับรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเศรษฐกิจนะ ปรึกษาหารือกัน เราทุกคนต้องร่วมไม้ร่วมมือกันครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ให้กำลังใจแก่ทุกคนในการต่อสู้โควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ